สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงนะคะความรักนะคะ ปักษ์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ชาวสองนะคะ ยินดีต้อนรับนะ ช่องเมย์ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำทำนายนะคะ จากการอ่านนะคะไพ่ tarot ให้ก่อนนะคะ เมย์จะใช้ไพ่ tarot ทั้งหมดสองสำรับนะคะ จะแยกนะคะ เป็นการทำนายหลักแล้วก็จะมีบทสรุปให้นะคะ อีกสำรับหนึ่งนะคะ แยกต่างหาก ช่วงท้ายเป็นคำแนะนำนะคะ ดูจนจบคลิปนะคะ ได้รับคำแนะนำไปด้วยเนาะค่ะ พลังงานคุณกรกฎนะคะ ใบแรกนะคะ Eight of Swords กลับหัวนะคะ มี High Priestess นะคะที่กลับหัวนะคะ มีไพ่ The Hermit ที่กลับหัวด้วยนะคะ พลังงานของแฟนคุณหรือว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะสามคทาที่กลับหัวนะคะ มีไพ่เจ็ดดาบนะคะที่กลับหัวแล้วก็มีไพ่สองถ้วยนะคะ พลังงานมาดีเนาะ ว้าว ท้ายสำรับนะคะ ชัดเจนนะคะ Nine of Cups นะคะ การคืนดี การกลับมานะคะ Offer ความรู้สึกที่ดีๆ ความรักที่ดีให้กับคนรักนะคะ ก็ตรงนี้เป็นพลังงานที่มีร่วมกันแหละนะ ทั้งคุณและเขาตอนนี้อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น ความขัดแย้งน้อยลงนะคะ ความในใจอยากที่จะไปต่อนะคะ อันนี้ก็สรุปสั้นๆนะคะสำหรับท้ายสำรับ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานนะคะของคุณกรกฎใบแรก Eight of Swords ที่กลับหัวนะคะ ช่วงของปักษ์แรกของกุมภาพันธ์นี้อยากให้ใจเย็นๆนะคะ ถ้ามีอะไรต้องตัดสินใจนะคะ อยากให้ยื้อเวลาไปจนถึงช่วงปักหลังนะคะ อันนี้ใช้ได้ทุกเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักโดยตรงนะคะ หรือว่าเรื่องการงานอะไรของคุณ เรื่องส่วนตัวสุขภาพอะไรได้หมดนะคะไพ่ Eight of Swords ปกติมันจะหมายถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ แต่การที่เขาขึ้นมากลับหัวมันแปลว่าอาจจะอยากให้เราใช้เวลาให้รอบคอบกว่านี้ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจผลมันจะดีกว่านะ ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นข่าวไม่ดีเลยแบบนี้นะคะ ทีนี้อีกใดหนึ่งนะคะ Eight of Swords อาจจะหมายถึงการที่คุณอาจจะรอคอยข่าวดีอะไรบางอย่างเนี่ย อาจจะเข้ามาในช่วงของปักหลังแทนที่จะเป็นปักแรกนะ รอนิดนึงแล้วกันอย่างที่บอกว่าใจเย็นๆนะคะ สิ่งดีๆมันจะมาแล้วเนาะ เชิงความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ คุณได้ High Priestess ที่กลับหัวแล้วก็ The Hermit เมย์มองว่าคุณออกมาจากโหมดของคนที่คิดมากคิดเยอะแล้วนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณมีเรื่องที่แบบเครียดมากเหลือเกินนะคะ ในส่วนของใครที่เขามีปัญหากันนะคะ อาจจะว่าแต่งงานแล้วจะมีทั้งปัญหาเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของครอบครัวด้วยอ่ะช่วงนี้คุณจะผ่อนคลายตัวเองมากขึ้น คุณจะมีความโตขึ้นนะเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะ แล้วก็มีความเข้าใจแฟนมากขึ้น แล้วคุณก็จะเลิกคิดยุบยิบเลิกคิดเล็กคิดน้อยคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะออกมาจากโหมดเครียดนะคะ แล้วก็ The Hermit ที่กลับหัวก็เช่นเดียวกัน หมายถึงว่า ถ้าคุณเคยงอนคนรักมากๆ ถ้าคุณเคยไม่อยากคุยกับเขาอยากเดินหนีหรือว่าถ้าคู่ไหนแยกกันไปแล้วมีโอกาสได้กลับมานะคะ คืนดีกันนะคะ หรือว่าเปิดใจคุยกันอีกครั้งหนึ่งพลังงานมันดีขึ้นนะคะ ก็แค่ต้องให้เวลาเรื่องบางเรื่องเท่านั้นเอง ซึ่งไม่นานนะคะ ไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานเขาบ้างสามคทาของเขากลับหัวนะคะ เขาเองก็รอคอยอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันแหละ โดยเฉพาะใครที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วมีอะไรบางอย่างที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจนะ ให้มันชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์ในครอบครัว แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ควรจะตัดสินใจเลย แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนเนี่ยต้องเก็บข้อมูลนะคะ ชั่งใจกันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ตรงนี้เนาะ เจ็ดดาบกลับหัวแล้ว แปลว่าอุปสรรคหลักๆ ในชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะ หรือว่า เรื่องของการทำอะไรลับหลัง การทำสิ่งที่ไม่ดีต่อคู่ตัวเองอะไรแบบนี้หมดไปแล้ว ความขัดแย้งทิฐิหมดไปแล้วนะคะ อันนี้ดีใจด้วยพลังงานบวกนะคะ การที่ไพ่ไม่ดีขึ้นมากลับหัวมันก็แปลว่าสิ่งไม่ดีจบไปหรือว่าน้อยลงไพ่สองถ้วยตอกย้ำนะคะ ว่าอยากจะกลับมาหันหน้าเข้าหากันนะคะ คืนดีกันนะคะ อย่างที่บอกท้ายสำรับเป็น Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยแห่งความรักมาให้แล้ว ตัวแฟนคุณก็ชัดเจนสองถ้วย แปลว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนที่ไปง้อเนี่ย แฟนเนี่ยก็คือว่าอยากจะกลับมารักนะคะ อาจจะเป็นเขาที่ไปง้อคุณก็ได้ ถ้าคุณง้อเขาเขาก็จะรับรักคุณนะ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะ ต่อจากนี้นะคะ ก็จะมีแต่การที่ตกลงกันได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น แล้วก็รอคอยอนาคตที่ดี พลังงานดีๆนะคะ ในอนาคตเนาะ มาที่บทสรุปกันนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่พักตอนนี้อยู่ติดถนนนะคะ อาจจะมีบ้างนะคะ ที่มีเสียงรถวิ่งนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพยายามเสียงดังมากขึ้นแล้วกันเนาะ ถ้าคลิปนี้เสียงเบาต้องขออภัยด้วยนะคะ บทสรุปนะคะไพ่ดีนะคะหกคทามาใบแรก The Fool กลับหัวนะคะ The Magician กลับหัวนะคะไพ่ดีกลับหัวไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ท้ายสำรับสามดาบกลับหัวแล้ว ยุติแล้วความเสียใจปัญหาหลักๆ อะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น มือที่สามอะไรต่างๆ หมดแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ สิ่งไม่ดีนะ อันนี้ก็รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้นะคะ คุณทั้งคู่นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณกรกฎหรือว่าแฟนคุณนะคะ จะช่วยกัน สร้างความไว้ใจ สร้างความสัมพันธ์ ความมั่นคงขึ้นมาใหม่นะคะ สามารถลงเอยกันได้ ตกลงกันได้ เอาชนะได้ทุกอย่าง The Fool ยังกลับหัวอยู่ ใจเย็นนิดนึงละกัน อย่างที่บอกมันอาจจะ delay บ้างอะไรบ้างเรื่องบางเรื่องนะคะ ไม่เกิน สอง อาทิตย์อาจจะเป็นปักหลังเนี่ย น่าจะได้รับข่าวดีแล้วนะคะ หรือว่าตัดสินใจอะไรกันได้ The Magician กลับหัวก็เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆ หรือว่าปาฏิหาริย์แห่งความรัก ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่นะคะ รอรับพลังงานบวกได้เลยนะคะ จักรวาลกำลังจัดสรรมาให้ตามคิวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นไพ่ Romance Angels นะคะ สบายๆนะคะสำหรับชาวกรกฎ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฟื้นฟูค่ะ ช่วงการปรับความเข้าใจนะคะ มรสุมร้ายๆเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วนะคะ สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ บางท่านก็ทั้งโดนโกงมั่งนะคะ โดนใส่ร้ายนะคะ มีปัญหาครอบครัวนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าต่อจากนี้จะเป็นขาขึ้นของคุณแล้วนะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรก Soulmate นะคะ ไพ่ดีมากนะคะ มี Unrequited Love นะคะ แล้วก็มี Heart to Heart Conversation อย่างไรก็ตามนะคะ คุณทั้งคู่มีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ไม่ต้องไปสงสัยในตัวคนรัก ไม่ต้องไปสงสัยว่าเราและเขาจะได้คู่กันไหม ได้ลงเอยกันไหมนะคะ คุณเป็นเนื้อคู่กันยังไงก็ได้ลงเอยกันเนาะ ขึ้นอยู่กับคุณนั่นแหละนะคะ ว่าอยากจะลงเอยกับเขาหรือเปล่านะคะ คุณเป็นคนเลือกนะ มีไพ่ Unrequited Love ขึ้นมา ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าจะมีปัญหาอะไรกันอีกนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าในบางครั้งที่เรามีความคิดอะไรที่แบบว่าอาจจะก้าวหน้ากว่าแฟนเรา แล้วบางทีเขาตามเราไม่ทัน ต้องใจเย็นๆรอเขาหน่อยนะคะ ถ้าเราพยายามที่จะ push ไปข้างหน้ามากเกินไป บางทีแฟนเราไม่ทันเรา มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ balance นะคะ อันนี้ไม่อ่านไพ่ตามบริบทเลยนะ ไม่ได้อ่านตรงๆแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเท่าที่เมย์ดูเนี่ย ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะไม่ใช่เรื่องไม่รักกัน แต่มันจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ เรื่องของความคิดนะคะ บางทีเราต้องรอแฟนเรานิดนึงนะคะ เขาตามเราไม่ทันนะ แล้วก็พลังงาน heart to heart conversation นะคะ ใบสุดท้ายก็แปลว่ามีอะไรเปิดอกคุยกันค่ะ แต่ว่าต้องคุยกันเบาๆนะ อย่าคุยกันแบบโมโห อย่าคุยกันแบบต่อว่านะคะ คุยกันแบบปรึกษาหารือนะคะ เขาก็จะอ่อนลงนะคะ ถ้าคุณอ่อนเขาก็อ่อนนะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูที่คำแนะนำนะคะ จาก Angel Wiser กันนะคะ ใบแรก ว้าว Success นะคะ ได้ทั้งหกคทาได้ทั้ง Success ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะ ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าคุณอยากได้อะไรนะ เรื่องงานเรื่องเงินสุขภาพอะไรต่างๆนะคะ เป้าหมายในชีวิตต่างๆ จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ตกลงกันได้ ใครที่คิดว่าเราหองระแหงเหลือเกิน จะเลิกกันไม่เลิกกันแหละนะคะ ไม่ได้เลิกกันหรอกนะคะ ลงเอยนะ Listen to your intuition นะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ อะไรก็ตามนะคะทำตามได้เลยหัวใจตัวเอง แต่ว่าทำในแง่บวกนะคะ อะไรที่หัวใจตัวเองในแง่ลบทิ้งไปนะคะ ถ้ามีอะไรเป็นด้านบวกมาทำได้เลย ลงมือทำได้เลย คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ได้ทุกเรื่องนะ แล้วก็มี unlikely นะคะ ระมัดระวังสิ่งที่อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดนะคะ ก็ถึงบอกว่าอย่าใจร้อนในการตัดสินใจจักรวาลขอคุณเอาไว้นะคะ ในช่วงของไพ่ tarot ว่า ถ้ามีอะไรจำเป็นจะต้องตัดสินใจในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์อยากให้รอไว้ก่อน เพราะว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์ได้ มันจะมีอะไรที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราเห็นนะคะ ดังนั้นการที่เราดึงเวลาไม่ตัดสินใจนะคะ มันก็จะทำให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ดีต่อเราที่สุดนะคะ ตรงนี้รับพลังงานบวกและคำแนะนำไว้ได้เลยนะ ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวกรกฎ ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะ แล้วก็เมย์ฝากนิดนึงนะคะสำหรับกิจการของเมย์นะคะ เมย์เปิดกิจการร้านหินมานะคะราวสามปีแล้วนะคะ ก็มีหินมงคลนะคะ เยอะแยะมากมายหลายชนิดนะคะ ทีนี้เมย์ทำเพจเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักเมย์ก็อยากจะแนะนำนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เป็นสมาชิกช่องเมย์นะคะ หรือว่าใครก็ตามที่เข้ามาดูวันนี้เนาะว่าหินมงคลที่ส่งเสริมความรักก็มีหลายชนิดนะคะ อย่างวันนี้เอามาให้ดูตัวอย่างสี่ชนิดนะคะ มีอะความารีน ตรงนี้ช่วยให้เราได้เจอความรัก ถ้าใครโสดอยู่เนี่ยแนะนำนะคะอะความารีนเป็นหินที่ทำให้คุณแบบได้เจอคนที่เขา attractive แล้วเขาก็สนใจในตัวคุณด้วยนะคะ มีโอกาสจะได้แฟนเลยนะคะ สูงมาก rose quartz ตรงนี้ก็สำหรับใครที่มีแฟนแล้วนะคะ อยากได้พลังงานบวก อยากได้ความเมตตาจากคนรักตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ดีมากนะทำให้แบบมีความสามัคคีมากขึ้น ส่วนใครมีปัญหากับคนรักก็แนะนำตัวนี้นะคะ Cherry Quartz นะคะ ช่วยลดอุปสรรคนะคะในความสัมพันธ์ แล้วก็ช่วยดึงดูดนะคะคนรักด้วย สุดท้ายเป็น moonstone อันนี้เป็นเป็นรุ่น multi นะคะ ที่มีหลายสีเนาะ ก็ไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้หายาก ก็ moonstone เนี่ยเขาเป็นหินตามหาคู่แท้นะคะ อย่างเมย์ก็ใส่ moonstone เหมือนกัน แต่เมย์จะใส่เป็น moonstone ที่เป็นเอ่อ rainbow นะคะ ซึ่งเป็นสีใสๆ แล้วก็มีวิงวิงสีฟ้าๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นหินตามหารักแท้ ใส่แล้วก็จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ ตามแบบที่คุณต้องการ แล้วก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับหินนิดนึงว่าหินมงคลนะคะ ใส่ได้ทุกลัคนาราศี คือคุณไม่จำเป็นจะต้องราศีนี้แล้วใส่หินชนิดนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรวันไหน คุณก็ใส่หินได้ทุกชนิดนะคะ มันขึ้นอยู่กับความศรัทธาในพลังบวกของหินชนิดนั้นๆเท่านั้นเอง วิธีการใช้หินนะคะ ก็ใช้ตามหลักสากลละกัน คือเมย์ไม่ค่อยอิงเกี่ยวกับเรื่องของวันเกิดอะไรนี้เท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าเมย์จะเป็นคนเปิดไพ่ tarot แต่เมย์จะบอกว่าเมย์ใช้มาตลอดนะคะ ก่อนที่เมย์จะมาทำกิจการเนี่ยเมย์ก็ใช้หินมงคลตลอด คือเราใช้ได้ทุกชนิดนะ แล้วก็แค่ว่าเราศรัทธาในตัวของพลังงานบวกของเขาเท่านั้นแหละนะคะ ก็จะได้ผลหมดนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ ยังไงถ้าสนใจสามารถปรึกษาได้นะคะ เมย์จะเป็นคนให้คำปรึกษาเองเกี่ยวกับเรื่องหินเนี่ยนะคะ ก็ตามไลน์นะคะที่ให้ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ